อันดาหันตัวเองมาเป็นโค้ชแล้วครับ โอ้โหยิงยัดเรียบร้อยหนึ่งศูนย์เลยครับคุณไอดาขึ้นนำไปแล้วครับ อ้าวหันมาอีกทีหนึ่งเอาอีกแล้วครับสองศูนย์ครับ บอลนี่มาแล้วครับเสียงเสียงมาหนึ่งสองครับไล่มาแล้วครับ บอลวิรุธยิงเลยหายดิครับ สามหนึ่งเลยครับ ยิงหายเลยครับ กระดกมานิดนึงได้ยิงเรียบร้อยเลยครับมา ยิงหายเลยครับไปขวางทำไมเล่าเจ้าอ้นอ้นแปรเรียบร้อยเลยครับเจ็ดหนึ่งครับซ้ายแล้วก็แสบจะโอ๋แสบจะโอ๋โอ้โหแล้วแปรสุดยอดเลยครับ ดับใต้นี่แกล้มทุกสนามอยู่แล้วยิงหายเลยครับใครยิงครับเนี่ย เอ้ยเก้าประตูดิไม่ใช่สิบ อ้าวเข้าแล้วเหรอ หมดเวลาการแข่งขันครับก็ทุ่มทุนครับสำหรับครัวในดาบแชมป์เก่ารักษามาตรฐานได้ชนะไปสิบประตูต่อหนึ่งครับโอ้โหชมรม นี่ หลักๆก็ยังอยู่กันครบมินอ่องครับมายังอยู่นะครับ ธีรพงษ์ แปะติด ซ้ำอีกทีเรียบร้อยครับโอ้ยมินอองเปิดใจขึ้นมาติดประตูอีกแล้วลุกไว้มงเตะเอกเตะเอก โอ้โหแล้วก็ หมดเวลาการแข่งขันเสมอกันไปแบบสุดมันครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็ สุธิรักครับมาอ๋อวันนี้นี่นักเตะทีมนี้ไปเล่นเงินแสนหลายคนนะบางบ่อ เจ้าปงเจ้าปืนก็ไปอยู่ อ้าวโดนจนได้ครับโอ้โห ผมไม่เดินเก็บขวดครับ ยิงหายครับมาครับโอ้ยอันไหนวะตรงตรงเท้ามันซื้อมาอย่างละคู่เอ้าเรียบร้อยเลยครับเนี่ยครับสองหนึ่งเลยครับพุทธ กลับแล้วเหรอ อ้าวเรียบร้อยเลยครับพานุกรครับอ้าวหมดเวลาการแข่งขันครับเสมอกันไปแบบสุดมันสองประตูต่อสองครับอ้าว โอ้วะ หมายเลขสี่จ่านัดแล้วกันอ่าโอเค มา เอาละครับหลุดมาชันชัยลกด้วยยิงหายเลยครับงานนี้ ไอ้ยิงโอ้โหลูกนี้แม่ อบแปลทีเรียบร้อยสองศูนย์เลยครับเจ้าอบ เดชมาเนมกายหนึ่งนี้ก็หายเลยครับแม่ โอ้โหหนึ่ง เอาแปรเรียบร้อยดีครับงานนี้ แม่อาทิตย์แม่ เอาบอลมาเข้าทางแล้วก็เจ้าเนมแปรหายเลยสองสามครับจาก แม่มัวแต่ช้าครับโอ้โหไม่ได้ดูเลยครับเวลาแม่
He took me back to East Atlanta, na, na, na. All of my heart is in Havana.